กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้นะครับเราพามาดูปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เราสูบน้ำเข้าสวนนะครับ ใช้ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ให้มันสูบไปทั้งวันเลยนะครับ และนี่เป็นบ่อต้นพันธุ์กระจับนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ เยอะเลยบ่อนี้เป็นบ่อน้ำลึกนะครับ ลึก ห้าถึงหก เมตรนะครับ ต้นกระจับสามารถปลูกได้ทั้งน้ำลึกและน้ำตื้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ปลูกได้จริง ๆนะครับ น้ำลึก แล้วก็น้ำตื้นอยู่ในคูนู่นนะครับ ที่เราเก็บนะครับ ต้นพันธุ์ไปขาย คูนี้ลึกประมาณเมตรกว่านะครับ ปลูกในน้ำตื้นมันต่างกับน้ำลึกตรงไหนนะครับ เพราะว่าปลูกในน้ำตื้นเนี่ยมันจะโตไวนะครับ เพราะว่ารากมันถึงดินไว ส่วนปลูกในน้ำลึกก็จะโตช้ากว่านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารากเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู รากนะครับ มันจะยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงไปลงไปถึงก้นบ่อเลยนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยมากอ่ะหน่วยปลาปลามันจะมีกินนะครับ กินรากฝอยต้นกระจับบ้างนะครับ เรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเราปล่อยตามธรรมชาติเลย ก็จะมีกินบ้างแต่มันไม่เยอะหรอก ต้นกระจับเราแตกนะครับ แตกไวกว่า